เห็นน้ำหยดไหม เห็นไหม มันยากตรงไหนฮะไก่แค่การทำระบบน้ำหยดเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆก็จากวัสดุเหลือใช้หนึ่งก็ขวดน้ำสองก็ท่อประปาเนี่ยท่อ พี วี ซี ต่อไปจะเป็นการแสดงตัวอย่างที่ถูกต้องประกอบกับคำอธิบายให้เราเนี่ยใช้มือซ้ายเปิดฝาขวดออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยใช้ตะปูหาตะปูมาทำการเจาะแบบนี้ดูเลยเจาะไปให้มันเนี่ยเป็นรูเวลาบอกเนี่ยก็ดูบ้างเออเนี่ยพอเจาะเสร็จแล้วปึ้งทำไงเห็นคันตะบัดไหมบิดแกะเนี่ยมาดูกันเลยตะกล้องแกะปึ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียไปเลยปึ้งปึ้งปึ้งดูดิเฮ้ยนี่ เวลาบอกทำไมไม่ดูเลยเนี่ยเนี่ยเซเซฟเออมาดู เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันแย่เขาได้ไหมในเมื่อมันแย่เขาไม่ได้เนี่ยให้เราจะไปหาอะไรมาก็ได้ที่เป็นไฟเนี่ยเพื่อมารนให้มันเนี่ยขยายแบบนี้ดูเลย รนปึ้งแล้วก็ใส่ปั๊บแบบนี้ใส่ไป ใส่แย่ๆเข้าไป ขั้นตอนนี้นะให้เราเนี่ยไปหากาวร้อนมา เนี่ยมาหยอดเนี่ยตรงรูมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาหยอดตรงฝานะเพื่อให้มันติดปล่อยให้กาวเนี่ยมันแห้งแบบนี้เห็นไหมฝาเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในท่อต่อไปเนี่ยให้เราเนี่ยนำขวดเห็นไหมเห็นขวดไหม ถามว่าเห็นไหมเอาขวดเนี่ยมาเติมน้ำใส่เข้าไปแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเลยหมุนในนั้นมาดูว่ามันจะทำงานเป็นระบบน้ำหยดยังไง เนี่ย เห็นน้ำหยดไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นน้ำหยดไหม อ่ะต่อไปเนี่ยเมื่อทำเสร็จทั้งหมดแล้วทำยังไงต่ออ่ะให้เราเนี่ยเอามาเสียบตามต้นไม้ข้อดีมันคืออะไรเวลาเราเนี่ยมาอยู่บ้านสองสามเดือนสี่ห้าเดือนเนี่ยก็แค่ทำแบบนี้ก็ปักไว้ดิอีกอย่างเนี่ยต้นไม้เนี่ยซื้อมาต้นละสี่ห้าหมื่นเนี่ยถ้าเกิดมันตายมันคุ้มไหมเนี่ยก็เสียบไปดิเนี่ยเนี่ยเสียบดิมันยากไหม เสียบไปดิเนี่ยมันยากไหมมันก็ทำงานของมันเองไม่ต้องมาเสียเวลายืนรดน้ำต้นไม้หกโมงเช้ายันสี่ห้าทุ่มอีกอย่างออกไปต่างจังหวัดสบายไม่ต้องมาจ้างคนเนี่ยมารดน้ำต้นไม้อีกเสียให้เขาวันละสี่ห้าร้อยมันคุ้มเหรอเนี่ยกว่าน้ำจะหมดเนี่ยใช้เวลาไปกี่วันบางทีเนี่ยสิบวันยี่สิบวันยังไม่หมดเลยอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไปหล่อเลี้ยงเห็นไหมรากเห็นไหมเนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เราไม่ตุยอ่ะไอ้ต้นไม้ซื้อมาต้นละสี่ห้าหมื่นต้นละแสนเนี่ยเออ ดีกว่ามาจ้างเขามารดน้ำต้นไม้ทุกๆตอนเช้าหมดวันละห้าร้อยมันคุ้มไหมเนี่ยก็ใช้ไปในระบบน้ำหยดได้ไหมดูไหมเนี่ยเนี่ยไหลติ้งลิงติ้งลิงเนี่ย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 เห็นไหมบอกจำบ้างนี่เฮ้ยสรุปใช้อะไรบ้างระบบน้ำหยดเนี่ยฮะใช้อะไรมันก็แค่นี้เอง ความรู้ดีปริญญาตรีมีสอนนะเฮ้ยไปเสียเงินเข้าคอร์สหมดเจ็ดแปดหมื่นมันคุ้มไหมดูหน้าเผาเนี่ยจบครบที่เดียวเนี่ยก็แค่ทำเนี่ย มันยากไหมไก่แค่การกดไลค์กดแชร์เนี่ยฮะฮะหาวิธีการที่หน้าเผาเนี่ยทำไปดูทุกคนเอาไปทำตามแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลจริงเห็นไหมยืนยันคำเดิมนะอมขี้หมาเนี่ยมาบ้วนใส่หน้าเลยเลยสุดท้ายนี้มีใครมีอะไรสงสัยไหมครับเกี่ยวกับระบบน้ำหยดมีไหม มีไหมถ้ามีไปเชิญแยก ตาดูหูฟังสมองคิดตามไม่เข้าใจอะไรให้ถาม บอกจนปากเปียกปากแฉะแล้วพูดซ้ำๆซักๆเรื่องเดิมมันยังไงกันวะ